สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว จำนวน 3 นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน 1 คัน ลงพื้นที่สำรวจเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำในคลองอิปัน เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ส่งผลให้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกเล็กน้อย ทั้งนี้ระดับน้ำยังทรงตัว แนวโน้มเพิ่มเล็กน้อยอย่างช้าๆ และยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ หน่วยได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประสานหน่วยงานในพื้นที่ตลอดเวลา ณ พื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านบางหยด ตำบลอิปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานีลา เจ๊แฮ อ่าน